ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับมีรถ 47 แรงมาใหม่ 1 คันนะครับ ตัวนี้ L4708 ตัว DT นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นเลยครับ รถไล่สภาพสวยๆครับ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวราคาเพียง 370,000 บาทเท่านั้น ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ส่วนด้านหางด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะจบอยู่ที่ 390,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 55 เป็นคูโบต้า L4708 ครับ ตัวนี้รถไล่สภาพสวยนะครับ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ ยางใหม่ 4 เส้น อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ท่อนคลัตช์ตัดท่อนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ 2 ชิ้นด้านหน้านะครับ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ 1,787 ชั่วโมงไปครับช่างน้อย ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ พวงมาลัย power ครับ ดูระบบ 4 wheel ครับ นะครับ 4 wheel หน้าทำงานปกตินะครับควันไม่มีไหลครับ ท่านใดสนใจครับตัวนี้นะครับ แรงๆเลยครับ L4708 เป็นรถรุ่นนิยมนะครับ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ เครื่องยนต์เป็น 4 สูบไดเรกครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เป็นรถรุ่นนิยมเลยนะครับคล่องตัว รับจ้างก็ได้ไถนาก็ดีครับ ลุยสวนก็ง่ายครับตัวนี้นะครับ ปั่นเลย โอเคครับ ท้ายสวยๆนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ ขึ้นปกตินะครับ โอ้ล้อแน่นๆเลยคันนี้นะครับ เครื่องนะครับไม่ไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ 0918611191 ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L4708 ตัว DT ครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม